สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 12 สิงหาคม 2566 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะ ว่างๆค่อยเข้ามาดูกันนะคะสำหรับแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปันนะ คลิปนี้เนี่ยแอดก็จะเริ่มที่แนวทางของแอดนายชินจังนะคะ แนวทางของแอด poy ได้มาแบ่งปันอยู่ 3 ฉบับนะ แนวทางของเลขเด่นบนเจ้าสัวนะคะ แนวทางของอาจารย์ดมยาหาร แนวทางของรันดาวแอดเก้นะคะแนวทางของแอดสายลม แนวทางของแอดมานพแนวทางของหนุ่มสุพรรณนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับบนดับล่างอาชนะก่อนนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากัน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยได้แนวทางมาแบ่งปันทั้งหมด 9 แนวทางนะคะ เราก็มาเริ่มดูกันนะ เริ่มที่แนวทางของแอดนายชินจังนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าแนวทางเลขรูด 3 ใช่ไหมคะ 3 อยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็ได้ 3 5 2ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เน้นๆด้วยนะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันเรียบร้อยนะคะ ก็บอกว่างวดนี้เนี่ยให้รูดอยู่ที่ 3 นะคะ ให้2ตัวมาเน้นๆเด่นๆคือ 36 นะคะ แล้วก็ให้แนวทาง 3 ตัวมา 3 หางก็จะมี 6 3 6 7 3 6 และ 8 3 6 นะ งวดนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าแอดนายชินจังจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ มีใครที่รอไหมคะ ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของแอด poy ซึ่งเจ้านี้เนี่ยแอดได้นำมาแบ่งปันคลิปนี้ 3 ฉบับนะฉบับแรกนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนล่างนั่นเองนะคะงวดแล้วเข้าใช่ไหม เข้าทั้งเลข 3 กับเลข 4 ใช่ไหมคะ 3 อยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็ 4 นั้นอยู่ที่หลักร้อยบนใช่ไหมสำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้แบ่งปันบอกว่าแอด poy ให้เด่นบนล่างอยู่ที่ 5 กับ 6 นั่นเองนะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะ ต่อไปค่ะฉบับที่2นะคะก็จะเป็นแนวทาง ชุด2ตัว 3 ตัวฉบับสีดำนี้นะคะ ซึ่งดีแล้วก็เข้าใช่ไหมเข้าแนวทางวิ่งรูด3ใช่ไหมคะ3นะคะอยู่ที่หลักหน่วยบนแล้วก็ได้3 5 2ตัวบนเข้าตัวกลับด้วยนะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันเรียบร้อยนะคะ ก็ให้มาแนวทางวิ่งรูดฟันอยู่ที่6นะ แนวทางชุด2ตัวนะคะก็จะมี 6 5 6 2 6 4 6 0 6 1 และ 4 6 5 นะคะงวดนี้เราก็ลุ้นกันนะสำหรับปอฉบับนี้เนี่ยจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ และฉบับที่3นะคะ ฉบับที่3นี้เป็นแนวทางส่งตัวล่างตรงนะคะงวดที่แล้วนั้นหลุดนะ ในงวดนี้ได้นำมาแบ่งปันนะคะ เรามาดูกันนะคะ ก็จะมี 9 3 9 4 9 7 9 1 3 3 3 4 3 7 3 1 5 3 5 4 5 7 5 1 6 3 6 4 6 7 และ 6 1 นะคะงวดนี้จะเข้าไหมกลุ้นกันสำหรับทางส่งตัวล่างตรงของแอด poy นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านนี้เลยแนวทางของ เจ้าสัวซึ่งเป็นเลขเด่นบนนะคะงวดที่แล้วนั้นหลุดนะงวดนี้นะคะ แอดเจ้าสัวให้มาแนวทางเด่นบนที่ 5891 นะคะ ซึ่งเจ้านี้มีท่านหนึ่งขอมาแอดก็ได้ ตอบไปบ้างแล้วนะคะในคอมเมนต์นะงวดนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าจะ แก้มือได้หรือเปล่านะคะแอดนำมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ อาจารย์อุดมนิยาหารต้องบอกว่าเจ้านี้แอดได้ลงไป1ฉบับแล้วจำได้ว่าเป็น91นะคะ สำหรับฉบับนี้เพิ่มเติมมานะคะเป็น3ตัว2ตัวนะคะให้มาก็จะมี4 6 5 6 5และ64นั่นเองนะคะงวดนี้จะ เข้าอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันเนาะเพราะเจ้านี้งวดที่แล้วนั้นให้มาก็คือเข้า1 1 2ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ รันดาวแอดเก้หรือว่าวิ่งล่างแอดเก้ซึ่งที่แล้วนั้นหลุดนะงวดนี้รันดาวแอดเก้บอกว่าให้รันดาวอยู่ที่2รอง4หรือว่าวิ่งล่างอยู่ที่2รอง4นั่นเองนะคะงวดนี้จะเข้าไหมเราก็มาลุ้นกันนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดสายลมเจ้านี้ต้องบอกว่าโอ้โหนานมากนะคะที่แอดไม่ได้ข้อมูลมานะคะสำหรับในงวดนี้เนี่ยให้มาเขาบอกว่า ให้แนวทางรูด2ล่างนะคะล่างเน้นๆไปก็คือ32 72และ92นะคะและให้เน้นนะเน้น2ตัวล่างอยู่ที่7227นะคะเห็นไหมเห็นด้านบนสีขาวไหมคะเห็นไหม ชุดล่างเน้นไปที่7227นะงวดนี้แนวทางของเจ้านี้จะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันนะคะแอดสายลมนะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของแอดมานพเจ้านี้แอดได้มาแนวทางบนนะคะก็จะมี593 93 515 15นะคะส่วนในทางล่างนะคะก็จะมี97 93และ37นั่นเองนะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะแอดนำมาแบ่งปันกันนะคะ แล้วมาต่อที่แนวทางของหนุ่มสุพรรณนะคะเจ้านี้แอดได้มาเป็นแนวทางชุด2ตัวนะคะชุด2ตัวซึ่งเป็นแนวทางบนเนาะ ใช่ไหมคะให้มาก็จะมี37 38 47และ48หรือดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะแอดก็เลยตัวเลขมันเขียนตัวเลขเล็กเนาะแอดก็เลยเขียนไว้ด้านบนนะคะตัวเลขก็ใหญ่หน่อยจะได้ เห็นชัดๆนะคะ งวดนี้จะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันนะคะเจ้านี้ได้ลงให้เป็นบางงวดนะคะ แล้วเรามาปิดท้ายเลยนะคะที่แนวทางระดับอาจารย์ธนกรนะคะซึ่งแอดได้มา2ฉบับนะฉบับแรกนะคะก็จะเป็นแนวทางดับบนนั่นเองนะคะซึ่งที่เราให้ดับบนผ่านไหม ผ่านใช่ไหมคะ ผ่านเนาะ ดูชื่อแอดด้วยนะบางทีแอดก็มองไม่เห็นเนาะ สำหรับในงวดนี้นะคะดับบนทั้งหมด32ชุดนะคะให้มาตามนี้แคปไปก่อนนะคะเดี๋ยวแอดก็จะให้ฟังด้วยนะให้มาก็จะมี43 51 49 40 41 15 56 65 14 42 57 75 44 09 58 45 05 46 85 54 47 50 90 59 30 03 48 95 39 93 55 และ 00 นะคะ แนวทางเลขดับเจ้านี้ตรงๆเท่านั้นนะคะดับตรงๆเท่านั้นนะคะถ้าเขากลับเขาก็จะกลับให้เองนะ เรากำลังกันนะคะว่าจะผ่านอีกไหมสำหรับดับบนของอาจารย์ธนกรนะคะ และฉบับที่2ก็จะเป็นแนวทางดับล่างนั่นเองนะคะงวดที่แล้วให้ดับล่างผ่านไหม ผ่านนะเพราะ11นั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้แคปไปก่อนนะแคปไปก่อนนะคะแล้วแอดก็จะให้ฟังด้วยนะคะตัวเลขนะคะงวดนี้ให้ดับล่างอยู่ที่0 6 2 6 6 0 6 2 6 4 9 1 1 1 6 3 2 1 6 5 7 6 3 6 9 8 3 1 4 6 5 1 1 6 5 6 6 8 6 7 8 6 6 9 4 1 6 6 9 2 7 1 9 7 6 1 0 1 9 6 8 1 แล้วก็ 99 นะคะรวมทั้งสิ้น32ชุดนะคะสำหรับเลขดับล่างอาจารย์ธนกรงวดนี้นะคะก็จะเข้าอาจจะเป็นยังไงจะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณในทางทุกแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดตลอดมานะคะ สำหรับแนวทางไหนที่แอดได้นำมาแบ่งปันเนี่ยเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอาจจะลงให้ทั้งหมด3คลิปนะคะซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ